อยมายยงยยิงยิงยยายยาอว้ใตปไว้ป้ไว้มมใจยิงารวกากขวาการกนการอ่าลืมอย่าลืมนิ้วที่ออกกับกรสองครับอาเขาลงไปเยียรปืนเรียรปืนเยีครับ